รู้
ปีที่แล้วปีที่แล้วที่มา
พ่อไม่
อย่าถามพี่
พ่อไม่รับรู้เดี๋ยวเมานอนแล้วน้ำ
จริง บอกอย่าถามพี่
เมานอนแล้วนะตื่นมาทำงาน
เออช่างโอ
ชื่อเกมมั้งชื่อเกมใช่ไหมป้าหมัด
มันบอกรู้แล้ว
นิติกรอะไรน่ะหนูเห็นที่มีลง story
ถ่ายวิดีโอเหรอ
Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you
ร้องไม่ได้
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
อีกรอบนึง
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
แม้ก่อนร้องให้ birthday มึงไปกินแตงโมมึงร้องได้
เอาเปล่าลูกเปล่า
ไม่เป่าเลย
เปล่าเปล่า
อื
อืม
ยังไม่เป่า
อืม
ม
ดูดิคนร้อง
อ้าว
โอ้
ไม่ใช่นนพูดดิคนร้อง
ตัดเค้ก
บัตรเค้กแต่ว่าฝนตัด
ใครมาไม่ได้แม่งรู้หมด มันมีเฝ้า
อ้าว
เอามีด
หน้าบ้าน
เจ้าของก็ตัดสิ
มา เออเจ้าของตัดสิ ถอดโบออกก่อน
อืม
พี่เหมยดึงโบสิลูก
ดึงได้
นั่นแหละ
เดี๋ยว
เอาโบไว้
อย่าเพิ่ง
ผม
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
อ้าวไม่ได้ถ่ายเลย
อ้าวแกะแล้ว
ยังไม่ถ่ายเลย
ถ่ายสิ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ถ่ายสิเอ้ยเนาะ
ถ่ายเค้กตั้งนมตั้งนานทำไมไม่ถ่าย
หนูเพิ่งเดินมา
เออ ใช่เทียนเอาออกแล้วด้วย
กินเค้กแล้วจะกลับบ้านไหมทีนี้
อืม อย่าบ้างไหม
ทำได้แล้ว
นี่
ในกล่องมันน่ะลูก
แม่
นอกนอกกลับบ้านเปล่าพอได้กินเค้กอ่ะ
อะไร ก็เดียวกูสิเอากล่องใส่เค้กอยู่
ไม่รู้
หอมอย่าเพิ่ง
หายไปเลยอ่ะ
หอมนี้
นู่นเดี๋ยวนู่นก็มีอัน
แม่ แม่บนเนี่ยโทรศัพท์กลับไปแล้วดูแม่บน
ดังไง
เขาก็บ่นอยู่แล้ว
ถ่ายรูปแม่ด้วยถ่ายรูปแม่สวยๆหน่อย
เอาโทรศัพท์ด้วย
แม่ไม่ได้ทาปากเลยมันจะแดงไหมเนี่ย
ถ้า
อร่อยไหมแตงโมอ่ะ
ปากไม่ดีไม่มี
แม่แม่จะอมเชอรี่หรือจะอมแตงโม
ถ่ายกับแม่สิ ถ่ายกับแม่
อาจารย์ได้เค้กมาให้ป้ามากินมั่ง
มามาใครจะผูกป้าจะผูกให้
ตัวโอ้ย เดี๋ยวตัวกินไหม เอาให้ป้ามากินมั่งป้ามาก็ทำงานมาเหนื่อยๆนะ
หัวสิ
พวกหัวพวกหัว
ไม่เอา
ต้องเอา
ของขวัญ
เอา
เดี๋ยวป้านั่งดีๆก่อน
ผูกเป็นโบไงลูกผูกเป็นโบ
ของขวัญ
จะได้น่ารัก
มันต้องเอาลงจากอันนี้
มาของขวัญ
อืม
เอาเป่าเค้กเสร็จแล้วหอมไปกินข้าวบ้าน ไปกินเค้ก
ไม่กินหรอก
จะไปกินแล้วค่ะบ้าง
ไม่กิน
กินไม่ไหวแล้วมา
กินให้อิ่มก็ลูกนะครับ
อืม อืมอืม
กินน้อย
ก็ปาด
เดี๋ยวมันจะอิ่ม
พาแจกกันกินดิ
อืมอืม
จะได้กลับกลับมันดึกนะ
นอกจาก
ต้องโฟมนะ
ลูก
อืมเออถ้วยโฟมก็มี
วันนี้ไปโรงเรียนด้วย
เนี่ยช่วยโฟมน้อยให้มันนะ
เดี๋ยวไปดู เดี๋ยวไปดูถ้วยโฟมกัน
มันจะได้ไม่หล่นนะ
แม่ไปดู
อ่านั่นแหละลูกลูกกล้วยใส
ไหน
ดูเลยมาต้องกระจกใส่ประเด็นไม่ต้องใส่
ส่องกระจกดูสิ
แล้วก็จบป หกก็พอได้
หืม
จบป หกพอให้ให้เอาลูกเขยมาให้เลย
ไป
ลูกสาวเขย
เหมือนอะเราไปไป
ไม่เกี่ยวแล้วครับ
คงจะหนักกว่าพี่มิกละมั้งดูทรงแล้วนะ
ยังไม่รู้เรื่องอะไรหรอก ดูแล้วยังยากยังไม่รู้เรื่องเลย
ว่าเขาเด็กไม่ได้
เนาะ
ต้องเรียกเขาสาว
อากาศเนี่ย
ไอ้กล้วยคำที่ที่กินได้ด้วยกันเนี่ย
อย่าทำหกเลย
อะไรตัว
ไอสองคนนี้อะไรจะทำหก
ข้างสะพานนี่น้องหนุ่ม
ผมไม่กินนะกินเลย
อ้าว
พวกมัน
เอาไม่
มากิน
กินแล้วเหรอลูก
ต้องกิน
ถ้างั้นพรุ่งนี้มากินนะใส่ตู้ไว้ให้
กินแตงโมเหรอ
ใช่ไม่ชอบกินรสช็อกโกแลตไม่ต้องกิน
อ้าว อันนี้ก็กินได้เนี่ย
เออ
ไม่ชอบกิน
เคิร์น
ต้องเอาให้เด่นทุกอย่าง
เออ
ช่วยโฟมไม่หาไม่เจอปิวลมไปไหนด้วย
เอากระดาษมามามาตัด
ตอนนี้มวยมวยไงก็ไม่เด่นแล้ว
เอออันนี้ก็ได้
ไม่หรอก
อันนั้นมันหล่น
แล้วก็ไม่หิว
ไม่ไหว
พื้น
ด้วย
เพราะว่า
เอาอันนี้มาเลย
กินแล้วเอาอะไร
สงสารมัน
ไม่ค่อยมีใครกินหรอก แต่
เค้กแม่
เด็กๆมามาเดี๋ยวป้าตัดให้
ในหนองมันแดงเลยที่
กินเลยได้ไม่เค้กไม่กินเหรอแม่ใครใครกินหมู
ไอ้พวกลาวแบบ จะไปเล่นมันเดี๋ยวผมเดิมพันหนึ่งที่ให้
เดี๋ยวก็แบ่งให้ประมาทไปกินบ้านฝากพี่มิกด้วย
ให้มันต่อยเยอะ
กำฟ้าเดี๋ยวเดือนหน้าเนี่ย
อืม
ไม่เอา
กำฟ้าเดือนกุมภา
ไม่ต้องไปต่อยลูก
พาเริ่มหมดพา
กุมภานั้นก็บอกจะเดิมพันเองก็พ่อไม่ให้ไปต่อย ถ้าเล่นดนตรีพ่อโอเคอยู่
เด็กๆก็
สงสารลูกอ่ะ
คนละก้อน
ก็มันหายใจไม่ออกไอ้มาดอะ
อืมสงสาร
จะตายเลยวันนั้นนะ
ไปกินนี้
เอาอีกไหมลูก
หนู
ไม่เอา
อืม
ก็ใส่ตู้เย็นไว้เดี๋ยวพรุ่งนี้เลิก
เผื่อน็อกไป
พ่อ
โรงเรียนมาเดี๋ยวก็หิวกัน
ทำไงอ่ะ ฮะพ่อใจสลายแท้น็อกไปอ่ะ
ชื่อป้า
กินตอนเช้าไง
พ่อเจตนาพ่อให้ไปซ้อมเพื่อป้องกันตัวไม่ให้ไปต่อยเขาหนูอยากลองก็ลองไปแค่นั้นเอง
อืม
ลองแล้วเป็นไงล่ะ
เหมือน
ไปซ้อมต่อยพ่อ
ออกกำลังกาย
เออหายใจไม่ทัน
น้องว่าเจ๊
ยอม
ไปซ้อมต่อยพ่อ
มอง
ซ้อมต่อยพ่อ
เมื่อวาน เออเมื่อวานนี้ไอ้หมวยว่าไงรู้ไหมใครวะ ไปไปไปอยู่ใกล้พ่อ เหมือนจะไม่ได้กินพ่อกินเหล้าเลยนะ
อืม
ทำไมพ่อพ่อพ่อไม่ได้กิน
อ๋อ พ่อทำไมเดี๋ยวนี้ไม่เคยกินเหล้าเอ้ยทำไมเดี๋ยวนี้ไม่กินเหล้าเลย
พ่อเป็น
อืม
กลัวแม่ตีไง
คนดีนะ
กูไม่ดี
หนูชอบไหมเราชอบไปกินเหล้า
นี่
ชอบ
ชอบ
ตีแล้วดี
มีความสุขใช่ไหม
ใช่แล้ว
โอ้ยไอ้ไอ้
ถ้ากิน แม่ตี
ไอ้ไอ้ยันหาถ้วยโฟมเหรอ ถ้วยโฟมมันก็อยู่บ้านพี่มันไม่ใช่เหรอ
มีมันมีอีกแล้วหน่อยนึง
เอาแล้วอยู่ไหนไม่เอามา
ปิวลงไปแล้วปิวอยู่ไหน
แล้วทำไงใส่อะไรเงี้ย
ก็นี่ไงพี่หมุนตัดอยู่นะ
ใส่กระดานนะ อย่าทำหกกันนะลูก
ก็จานแบนมีเยอะแยะเอาจานแบนมาน่ะ
โอ้ยมันเป็นพี่ใครจะล้างนะเป็นไขเลย
ไอ้เหมยไงล้าง
ไอ้เหมยไงล้าง
พ่อล้างไหมล่ะ ล้างด้วย
เหมยล้าง
เป็น
ไปเอา
ตอน
ไข
ช้อนมาไปเอาบ่วงมาแล้ว
เย็นไม่ต้องให้บอกด้วยต้องล้างด้วย
เออเอาช้อนเอาโอเค
พ่อล้างไหมล่ะ
ไปเอาบ่วงเอาซ่อมมาเอาซ่อมมา
นี่
ล้างเลย
เนี่ยหนึ่งสองสามสี่
เอาไปเอาซ่อมมาที่ห่วย
มาชื่นใจกัน
เดี๋ยวเขาเดี๋ยวโหเลียเลยเอา
ไม่
เอาเลียเลยลูกชอบอ่ะ
ไปเอาจับช้อนมา
ช้อน
ลิ้นมังกร
น้ำหอม
ได้ลิ้นมังกร
มักมาเป็นหรือ
ตอนตอนจัดวันเกิดให้หมูกินครั้งแรกนะ
มา
มันจะอะไรไหน
เดี๋ยวช้อนมาก่อน
อู้ยมาดอู้ยสิบนิ้วเลย
แล้วทำไมไม่เอามาด้วยเลยนะ
อืมอืมอืมต้องใช่
ไม่เหมือนลี่หรอกแม่มาร์คไอลี่อ่ะมันเกิดอ่ะ
เมื่อเช้าก็ฆ่ามันตายตีจนเป็นรอย
แม่กินก่อนใครเลยยังไม่ได้
พ่อมาแล้วใช่ไหม
พ่อมันมาตั้งแต่เย็นแล้ว
เป่าเพลง ยังไม่ได้ตัดเค้กไม่เอาจิลลี่กินละ
ไม่ยอมมันไม่ค่อยอยากตื่นไปโรงเรียน
เราถ่ายไปฝนเนี่ยลงมานี่
โทรศัพท์
อ่าอ่าจะทำ
โทรศัพท์พี่มาร์คหรือโทรศัพท์ไอแอนไม่รู้
จะกิน
กิน
รู้สึกเหมย
โทรศัพท์ไอหมี
เอาไหมนะคุณนาย
กับพี่ไม่อยู่ไหนอยู่ฝั่งนู้น
เอาไหม เอา
ใช้มันคนละเครื่องละเครื่องละเครื่องเลย
อืม
ก็คนละเครื่อง
มันคนละเครื่องอยู่แล้ว
นี่เล่นเล่นคาชาร์จมีเสียแล้วนี่
อีนี่
ยังไม่
เล่นหมดคืนไม่ทัน
ลูกลูกคุณน่ะสองเครื่อง ลูกคุณติ่ง
ไหน
ฉันไปดูเมื่อคืน
โอ้ย
สอง
กิน
ไอ้แม่ ทำไมโทรศัพท์มีสองเครื่อง
เอาออกก่อนแอน
พี่จ่อยให้
มาร์ค
พี่จ่อยให้เครื่องนึง
เร็ว อันไหนมาร์คอันไหน
หนูเอาอันนี้เนี่ย
อันนี้
หนูแบ่งครึ่งกับป้าฝนนะ
ไม่กิน
ไหนอันไหนอันนี้เหรอเนี่ยป้าชิมก่อน
อยากดูขอเยลลี่นะ
ตัดหกเลย
ป้าชิมก่อน
สั่งมาเถอะ
นั่นโอ้
ลูก
ขโมยเลยเลยน่าอร่อยเลย
หน่อย
อร่อย
อะไรให้ลูกกินดี
เอามาอร่อย
เมื่อเย็นก็ลูกไปล้าง
อันนู้นอร่อยกว่าอันนี้
อะไร
ล้างถัง
อร่อยกว่า
มันก็เป็น
อันนู้นอร่อยกว่าอันนี้
ล้างถังรีดล้างพ่อ
เรือพ่อ
อร่อยกว่า
เอาป้าฝนเอาหัน
กินอะไร
อันนู้นอร่อยกว่า
อร่อยกว่า
อืมหงเลย
ลูกอะยำมะม่วง
เอาด้วย
มาโอ้ยไปกินลูกในห้องอีกต่าง
เอานี่
ต้องยำมะม่วงปูนาของพี่มิกอะ
เราจะ เหมือนเป็นอาจารย์นะประมาทไป
ก็มันก็
อาจารย์นะว่าน้องติง
รักลูกนั่นน่ะลูกวันนี้มันบอกฉันแม่แม่
แต่ลูกเป็นมวย
พ่อเป็นโรคอะไรแม่ชอบซื้อแต่ข้าวเหนียวแล้วไก่ย่างก็เอาแต่ตับ
แม่เอ้ย
แม่บอกพ่อ
เอาจานมันนี่มาใส่เค้ก
ซื้อตับได้แล้วพ่อให้ซื้ออย่างอื่น เอาหมูย่างเยอะวันนี้
หมดไงหมูย่างหมด
ไหนพี่มาไหน
เป็นมวยมีกัน
เอาอันนี้เอาเยลลี่ที่มันมีเยล
ไม่ดีอย่างพี่สายมันไม่เถียง
หนูเอาที่มันมีเยลลี่
เดี๋ยวเหมือนเนาะ
ไม่เถียง
หนูเอาที่มีเยลลี่
ก็พูด
ทำอ้าวทำไมวางแถวนี้
ท่านก็บอก แต่มันไม่ มัน
ให้ตะติง
คือบอกว่าไม่ต้องไป
ไม่ได้กัน
โหเยิ้มเลยอ่ะ
หนูหันกระดาษให้ป้าแบบนี้ไง
ช็อกโกแลตเยิ้มๆเลย
อ้าวใครหัน
อย่าเพิ่งไปยอมัน
อ่ะไปเอาอีก
ไอ้พี่มา
หนูหนู
มันกินหน้ามันทำไมหอม
ทุกวันนี้มันเป็นอย่างนั้นไง
คนอื่นเขาจะได้กินมาเอาชิ้นนี้ไปเลยนะ
พี่มา
ไปถึงเพิ่งไปยอไอ้มิกมันว่า
อ่ะใครเอาช็อกโกแลตอีก
ไอ้นั่นน่ะ
ไอ้ให้ตะติง
ที่ไม่เคยมั่นใจเลยมีแม่ไม่อยู่บ้านไม่เคยมั่นใจด้วยหรอกเอาไงมันไม่ลำดับไม่อยู่
เอาพ่อมึง
หวาน
ไปเอาอีกพี่เคิลพี่เคิลมา
ไม่นี่หรอกพี่สาย
แม่อาจารย์ให้หนูอันหนึ่ง
เหมยยกออกไปที่
ไป
อันนี้ให้ให้สามีใช่ไหมนี่
เอาพี่ติงเออไม่ต้องกินหรอก
เมื่อคืน
เป็นไหมล่ะ
เป็นหน้าปากเลย
หนูหนูหนู
แดงเลยคนเลย
ถามอยู่นั่นน่ะเมื่อกี้วันเกิดน้าแอนเหรอแม่ ใช่ไปกับแม่หรือ
ไม่ได้มา
ไปกับแม่หรือเปล่าไม่
อืม
แม่ขอ
ถ้าไปไหนใคร
เอาโอริโอด้วยไหม
แทงเป็นเหรอลูกเดี๋ยวไปแทงเรื่อย
อืมโอเคแล้ว
ซื้อตอนต้นมันได้สองหมื่นกว่าบาท
ดีแล้วเขาดูแลตัวเอง
ไม่ อันนี้ ห้าหกพันก็มีนะพ่อ
แม่ง
ไม่เห็นอะ
สนั่นหวั่นไหวเนี่ยข้างบ้านละ
เขาบอกว่าเดี๋ยวมันเอาลูกชายเอาลูกเขยมาที่ติ๋ม
อร่อยนะอันนี้ก็อร่อย
โอ้มันถึงเวลามันก็เดิน
หมดเอาไหน
ตัวเองเว้ย
แล้วคนก็กินอันนี้
ได้หมดแหละ
มาเอาไปยัง
เอามา
มันจะทำอะไร
ขอให้มันรักกัน
เอาไปเยอะกว่าป้าไหมเนี่ยไม่อยู่กับกัน
ถามมันดิ
เออ
เออถ้าเรื่องนี้จะทำอะไรกันลูก
ที่ไม่กิน
ถามดิ
เด็กก่อนเนาะ
เรียนแล้วว่าให้ลูกไปเรียนที่เก่าที่ไหน
จะทำอะไรกัน
ก็นั่นดีจะ
ก็ปล่อยมันเถอะทำไงก็
เด็กทุกวันนี้มันเป็นมันไม่ใช่เป็น
อย่าให้มันมีลูกลูกกันนั่นแหละมีนั่นแค่นั้นเอง
เด็กทุกวันนี้มันเป็นมันเป็นทุกบ้านพี่
ว่าใครไม่ได้เลยนะ
ไม่ได้
ไม่เข้าใจเหมือนกัน
หวาน
เข้าใจจริงๆ
มันตามยุคตามสมัยพี่บุ๋ม
เออยิ่งห้ามยิ่งยุ หวานทำถูกไม่ค่อยดูเอาไปยังไงมายังไงแค่นั้นเอง
อย่าไปหักมันค่อยๆประคองประคอง
เออลูกเชื่อพี่ใจนะพ่อได้ด่านั่งนี่ไปไหวไม่ได้พุงใหญ่แล้วด่าลูกซ้ายขวาตลกแม่งแต่แตกกระเจิงกันหมดเลย
มันก็ไม่ฟังเลยหรอก
มันไม่ฟังหรอกพี่เด็กนี่ยิ่งด่าเด็กยิ่งเตลิด
โอ้โหจะเหมือน
พี่ไม่ด่านะแอนพี่ไม่ด่าลูกนะแต่พี่ถามนะ
ได้มากถูก
พี่ถามนะว่าคบกับใคร มันก็จะบอกว่ากับคนนั้นคนนี้เป็นแฟนกับใคร
พอแล้วมั้งลูก
ค่ะ
มันติดคำพูดพี่มาพูดประมาพูด
มา
เบียวกันก่อนไป
บ๊ายบาย
เราก็
บ๊ายบายเย้ happy birthday น้องแอน
น้องแอน ลูกย้อย
เราต้องเรียกคุณโต
หนึ่งสองสามขึ้นมา
เราก็ส่งเรียน
ขึ้นหนึ่งสองสาม
หนาวเยอะ
พระฝนหนึ่งประมาณหนึ่งสองโอ้ยหอมหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
ป้าอ้วนไหม
ของพี่แค่ปอสัก
พี่มานะทำ
ไป
ค่อย